สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก เอฟ วัน ทุกคนนะฮะกลับมาพบกับผมคืนนี้นะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการที่คุยทุกเรื่องราวของการแข่งรถฟอร์มูล่าวันรถสูตรหนึ่งหรือว่ารถ เอฟ วัน นั่นเองนะฮะ ก็ขอเริ่มต้นที่ข่าวของชาร์ลเลอแคลร์นะฮะนักแข่งคนเก่งของทาง Ferrari นะครับติดโควิด สิบเก้า ไปเรียบร้อยที่โมนาโกบ้านเกิดนะครับโอ้โหนะ ก็ต้องเรียกว่า นักแข่งทั้งระดับ MotoGP ระดับ เอฟ วัน เนี่ยหลายคนนะครับที่ไปติดโควิดนะฮะก่อนหน้านั้นไม่นานเท่าไหร่แลนโดนอริสนะครับนักแข่ง เอฟ วัน ของทีมแมคลาเรนก็ติดไปเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ถึงคราวของเจ้าชายม้าลำพองของเรานะฮะอ้าวก็หลังจากทราบผลก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับชาเลอแคร์ก็บอกว่ายังโอเคอยู่ก็แค่รู้สึกไม่สบายนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ต้องเป็นห่วงกันประมาณนั้นก็กักเนื้อกักตัวไปเรียบร้อยก็ขอให้กลับมาฟิตให้ทันโดยเร็วนะครับสำหรับชาวเลอแคร์นะฮะยังคงมี เอฟ ซี เขาหลายๆคนยังเฝ้ารอการเปลี่ยนแปลงของเครื่องยนต์ Ferrari ในปีนี้อยู่แล้วก็ฟอร์มการขับของเขานะครับที่มันค่อนข้างที่จะแบบว่าน่าเป็นห่วงในปีที่แล้วกับสภาวะรถที่ไม่ค่อยเป็นใจเนาะอาทีนี้ จั่วหัวมานะครับอาเล็กซ์ อัลบอนอังสุสิงห์น้องเล็กของเรานี่แหละนะครับ ผมก็สงสัยหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะจะไปรายการ DTM เนี่ยตกลงว่าจะได้ ขับรถอะไรกันแน่นะครับในวันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีข่าวจากทางต่างประเทศได้เฉลยออกมาแล้วนะว่าน่าจะเป็น Ferrari 488 ตัว gt3 นะครับว่าอย่างนั้นนะฮะผมก็ขออภัยนะครับที่มีเพื่อนพ้องน้องพี่หลายคนอยากให้ผมเจาะลึกรายการแข่งนี้หน่อยผมไม่มีข้อมูลอะไรมากมายเลยเอายอมรับตรงๆเลยนะครับทุกคน ก็เลยอาจจะให้ข่าวอะไรที่มันชัดเจนในส่วนของอะไรที่มันเป็นข้อมูลเจาะลึกข้อมูลวงในไม่ได้มากเท่าไหร่อย่างนั้นก็รบกวนเพื่อนพ้องน้องพี่หลายๆคนนะครับที่มีข้อมูลเรื่องการแข่งรถรายการนี้เอามาเพิ่มมาเสริมผมหน่อยแล้วกันว่าเป็นอย่างไรที่ผ่านมานะครับแต่รู้สึกว่าที่แน่ๆก็คือ มันก็ใช้เครื่องเอ่อเหมือนมันมีการเปลี่ยนแปลงกฎกติกา บางสิ่งบางอย่างใช่ไหมฮะก็คือใช้เครื่อง gt3 ด้วย ในปีนี้ใช่ไหมมันอาจจะดูเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าจะเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมไหมผมก็ก็ไม่ทราบได้แหละแต่คือเขาเปลี่ยนมาใช้ gt3 นะครับแล้วก็เล็กก็ได้ไปขับ Ferrari 488 นั่นแหละตัวนี้นะฮะ ก็ไปขับคู่กับนักแข่งดาวรุ่งของทาง Red Bull Racing Junior นั่นแหละนะครับก็คือเลียมลอสันนะฮะตรงนี้นักแข่งวัย สิบแปด ปีก็ถือว่า อนาคตก็อาจจะขึ้นมาในใน เอฟ วัน ได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าในส่วนของทางก็อยู่ในสังกัดของนี่แหละคล้ายๆเส้นทางก็ขึ้นมาเป็นเยาวชนของ Red Bull Racing ประมาณนั้นนะฮะ ทีนี้เล็กไปก็ยังไม่แน่ใจว่าจะต้องไปกี่สนามหรอกทุกคนนะ เพราะว่าหน้าที่หลักๆของอัลบอนก็คือยังจะต้องอยู่ในฐานะของนักแข่งทดสอบของทาง Red Bull Racing แล้วก็อีกทีมนึงคือ Alpha Tauri นะฮะที่ใช้เครื่องยนต์ Honda เหมือนกันเนี่ย แล้วก็ นอกจากโปรแกรมการ test ที่ทาง ต้นสังกัดอย่าง Red Bull เนี่ยจัดไว้ให้นะครับแล้วก็คงจะเป็นอีกหน้าที่หนึ่งก็คือในส่วนของนักขับทดแทน ไม่รู้ว่าจะมีวาสนาในตรงนั้นหรือเปล่านะฮะว่าอาจจะมีใครก็แล้วแต่ในทุกทีมเลยนะครับไม่ใช่แค่ Alpha Tauri ไม่ใช่แค่ Red Bull Racing นะที่ประสบปัญหานักแข่งลงไม่ได้ จะติดโควิดป่วยโควิดหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสามารถที่จะเรียกใช้บริการของอัลบอนไปลงแข่งแทนได้ตรงนั้นนะครับแต่ก็โอกาสมันก็น้อยนั่นแหละนะแต่ ได้ลงมาตรงนี้ก็ถือว่าได้ลงแน่นอนน่ะผมก็ว่ามันเป็นการดีนะครับ เราย้อนไปดูในวันที่ดรเฮลมุตมาโคออกมาพูดถึงนะครับว่าทำไมถึงส่งอัลบอนลงไป ในรายการ DTM ตรงนี้เนี่ย แกก็มองว่ารายการนี้ก็มันถือว่าเป็นรายการที่เขี้ยวรายการหนึ่งของโลกเลยนะฮะรายการที่มีการ ต่อสู้กันแบบว่าอย่างดุเด็ดเผ็ดมันดังนั้นส่งอัลบอนลงไปตรงนี้ก็เพื่อที่จะได้ให้ได้ประสบการณ์หลายสิ่งหลายอย่างกับตัวเขา ถ้ามองในมุมบวกนะครับมองในมุมบวกก่อนนะ ผมก็ไม่อยากจะพูดมุมลบหรอกขอพูดมุมบวกอย่างเดียวแล้วกัน มันก็เป็นการดีนะฮะที่เขาวางเกมไว้ให้แบบนี้นั่นหมายความว่าเอ๊ะลึกๆเนี่ยทางด็อกเตอร์เขาอาจจะ ให้โอกาสอัลบอนได้ กลับมาแก้มือใน เอฟ วัน ต่อหรือเปล่าในอนาคตข้างหน้าไม่รู้ว่าจะใกล้หรือไกลเนี่ย หรืออาจจะเป็นการเผื่อไว้ว่านักขับที่ดันขึ้นมาใหม่ในปีนี้เนี่ยทั้ง เซอร์จิโอ เพเรสนะครับใน Red Bull Racing แล้วก็ทั้งยูกิซึโนดะใน Alpha Tauri เนี่ยถ้าเกิดว่าใครคนใดคนหนึ่งโชว์ฟอร์มได้ไม่ตรงไปตามแผนตามเป้าที่ทางด็อกเตอร์แกวางไว้เนี่ยอาจจะมีการสลับตัวหรือเปล่า เพราะว่าในตอนนี้อัลบอนก็ยังอยู่ในทีมนะครับไม่ได้หลุดไปไหนนะฮะยังอยู่ในทีม Red Bull Racing อยู่ ตรงนี้ผมก็คิดมุมบวกไปนะครับว่าเออแบบ ถ้าเกิดว่าอัลบอนไป แล้วมันอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะเคาะสนิมนั่นแหละ การที่มีรายชื่อเป็นนักขับทดแทนหรือจะเป็นนักขับสำรองอาจจะได้ลงคือถ้าโดย โดยเบสิกเนี่ยมันอาจจะได้ลงแทนใครคนใดคนหนึ่งก็ได้แต่ในความเป็นจริงถ้ามันไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครป่วยไม่มีใครฉุกเฉินก็ไม่ได้ลง ดังนั้นการที่ส่งอัลบอนลงไปให้อยู่ในได้ลงแข่งรายการไหนก็ได้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการ มันก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรคำว่าไม่ได้ทำอะไรในที่นี้ของผมหมายความว่าไม่ได้ลงแข่ง จริงอยู่ว่าหน้าที่เขาพัฒนารถอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับจะอยู่ในเครื่องหรือจะได้ขับจริงในที่ตรงไหนอันนั้นตรงนั้นไม่ทราบเนี่ยแต่ถ้าได้ลงแข่งขันจริงๆเนี่ย เออผมว่าตรงนี้ก็ก็ถือว่าได้เรียนรู้บรรยากาศใช่ไหมครับจะได้ จะได้ไม่เกิดความแบบว่าห่างสนามไปนานในตรงนั้นนะฮะอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาใช่ไหมครับทีนี้ตบท้ายด้วยเครื่องยนต์ที่อยู่ใน Ferrari 488 gt3 เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันมีเวอร์ชั่นไหนนะฮะแต่ถ้าไปดูเวอร์ชั่นหลังปี สองพันสิบเก้า ลงไปรู้สึกว่าก็เป็นเป็นเครื่องยนต์ สามจุดเก้า ลิตรนะฮะเครื่องยนต์ สามจุดเก้า ลิตรก็เทอร์โบคู่ว่างั้น นะครับมีแรงม้าประมาณ ห้าร้อยห้าสิบสอง ตัว นะครับอยู่ที่ประมาณนี้ ก็ถือว่า เป็นเครื่องยนต์ที่เร็วใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็เหมือน gt3 ของค่ายอื่นผมก็ไม่มีรายละเอียดนะครับว่า ตกลงค่ายไหนมันแรงกว่ากันแล้วตอนนี้อัลบอนจะมีโอกาสได้ขึ้นมาหัวแถวอะไรบ้างไหมเนี่ยผมผมผมยังยังไม่ทราบยังไม่มีข้อมูลเลยนะครับแม้กระทั่งการแข่งขันนะครับว่าจะไปรับชมทางไหนเนี่ยอันนี้ผมขอพูดดักไว้ก่อน เพื่อนๆคนไหนที่ทราบว่าติดตามการแข่งได้ทางไหนก็สามารถแปะลิงก์ในคอมเมนต์ได้นะครับทุกคนยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องเล็กเสมอนะฮะไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ผมก็เข้าใจนะครับว่าน้องเขายังคงมีไฟยังคงมีพลังอยู่ยังคงที่อยากจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งในตรงนี้แล้วก็ เอฟวัน ในปีนี้ก็ เป็นเข้าใจว่าตอนแรกเป็นปีสุดท้ายนะครับกับการ ใช้กฎกติกาเดิมๆอาจจะไปใช้ปีปีหน้านั่นก็คือการเปลี่ยนแต่ข่าวลือมาอีกแล้วนะครับว่าอาจจะต่อเวลาไปอีกหนึ่งปีว่างั้นนะฮะจากที่ปีหน้าจะได้ใช้กฎกติกาใหม่ๆหลายอย่างเนี่ย อันนี้เป็นข่าวลือมานะครับยังไม่ confirm นะว่าอาจจะต่อต่อไปอีกปีหนึ่งว่าอย่างนั้นอันนั้นก็ตามความเคลื่อนไหวกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าลากยาวแบบนี้มันจะไม่เสร็จ Mercedes ยาวๆอีกเหรอ <laughs> นี่ไม่ทราบนะครับลาทุกคนไปก่อนนะครับรักษาสุขภาพด้วยสวัสดีครับ